วันเวลา ผ่านมา เนิ่นนาน เหมือนสายทานไหลไป บ่หวนคืน แต่มีคำหนึ่งที่มั่นคงและยั่งยืน บ่อาจลืมความเป็นเพื่อนดีต่อกัน ยามยังอยู่สุขและทุกข์ช่วยแบ่งปัน
เสม็ดนางชีอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลนางเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะนายอับดุลกอหนีคลองนาวีอายุห้าสิบสามปีชาวคลองเคียนในอำเภอตะกั่วทุ่งเป็นผู้ดูแลที่ดินแปลงนี้บอกว่า
ครับ
อดีตที่ดินจุดนี้เป็นลานเล่นกีฬาของเยาวชนต่อมาเมื่อเห็นสถานที่ดังกล่าวว่าสวยงามดั่งภาพวาดอ่าพูดจริงๆเหมือนภาพวาดจริงๆนะคะก็ได้ปรับปรุงพัฒนามาเป็นจุดชมวิวแล้วก็เปิดให้บริการเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนะคะแต่ว่าไม่ถึงสิบวันได้รับความสนใจอย่างคาดไม่ถึงปัจจุบันมีผู้มาเยือนมากกว่าสองร้อยคนต่อวันนะคะทางขึ้นก็อาจจะต้องใช้ความพยายามกันนิดนึงนะคะ
สวยจริง ครับ
และก็ยังมีเต็นท์แล้วก็เครื่องนอนไว้สำหรับผู้ที่ต้องการค้างคืนจุดชมวิวนี้ไปชมวิวปกติได้ค้างคืนได้เสม็ดนางชีมาจากเรื่องเล่าปรำปราว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีพระภิกษุชราหนึ่งรูปอาศัยอยู่ที่เขาพระอาจเท่าและมีแม่ชีอาศัยอยู่ใกล้กันมักจะเดินไปมาหาสู่กันเสมอผ่านลำคลองเล็กๆเมื่อแม่ชีเดินผ่านจะต้องพับผ้าขึ้นให้พ้นจากระดับน้ำไม่เช่นนั้นชายผ้าก็จะเปียกเลยเป็นที่มาของเสม็ดนางชี
ครับ ครับ
วันเวลา ผ่านมาเนิ่นนาน เหมือนสายทานไหลไป บ่หวนคืน
แต่มีคำหนึ่ง ที่มั่นคงและยั่งยืน
บ่อาจลืมความเป็นเพื่อนดีต่อกัน
ยามยังอยู่สุขและทุกข์ช่วยแบ่งปัน
มิตรภาพนั้น จงหักษา ไว้
หากวันใด ล้มลง เพื่อนจงลุกสู้ใหม่
เฮาจะก้าวเดินไป พร้อมกัน
คำว่าเพื่อน นั้นคือความห่วงใย
คำว่าเพื่อนจริงใจเสมอมา คำว่าเพื่อน บ่มีวันห่างลา
ชั่วดินฟ้าเพื่อนกันตลอดไป
ยามยังอยู่สุขและทุกข์ช่วยแบ่งปัน มิตรภาพนั้น จงรักษาไว้ หากวันใด ล้มลงเพื่อนจงลุกสู้ใหม่ เฮาจะก้าวเดินไป พร้อมกัน คำว่าเพื่อนนั้นคือความห่วงใย คำว่าเพื่อนจริงใจเสมอมา คำว่าเพื่อนบ่มีวันห่างลา ชั่วดินฟ้า เพื่อนกันตลอดไป ชั่วดินฟ้า เพื่อนกันจนวันตาย
เพื่อนแท้จะปรากฏตัวในวันที่เราแย่ เราแพ้ เราทุกข์ เพื่อนเทียม เพื่อนจอมปลอม จะคบเราแค่มีงานเลี้ยง สังสรรค์ กินฟรี ดื่มฟรี ดื่มเหล้า เข้านาลี ดื่มเบียร์ คลอเคลียผู้ชาย โยกย้ายใส่สะโพก มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์หนีจาก จะคบเราเพียงแค่มาหาผลประโยชน์เท่านั้น แต่เพื่อนแท้จะอยู่กับเราในยามที่เราทุกข์ยาก ลำบากใจ ลำบากกาย และมักจะชวนเราไปทำสิ่งที่ดี หลีกหนีแหล่งอโคจรทั้งปวง มิหนำซ้ำยังยื่นมือเข้ามาช่วยเราในยามที่เราทุกข์ที่สุดของชีวิต หากใครก็ตามที่กำลังกุ้มอกกุ้มใจกับเพื่อนมากมาย ที่ยามอยู่ดีมีสุขก็ล้วนแต่มาพึ่งพาเรา หรือกอบโกยผลประโยชน์เข้าตัว แต่ในยามที่เราเผชิญปัญหากลับพึ่งพาไม่ได้ เข้าทำนองที่ว่ามีเพื่อนมาหมา มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่านั้น
ว้าย
ในคืนที่ท้องฟ้ามืดที่สุด เราจะมองเห็นดาวชัดที่สุด และในยามที่เราทุกข์ที่สุด เราจะเห็นว่าใครรักเราที่สุด ใครคือเพื่อนกู ใครคือเพื่อนตาย ลูกพี่ลูกน้องเราคือมิตรสหาย ยอมตายด้วยกัน อาจจะเสียเลือดแต่ฉันไม่เคยหวั่นไปไหนมาไหนเราไม่เคยทิ้งกัน นี่แหละเพื่อนกู นี่แหละเพื่อนฉัน เราไม่เคยทิ้งกัน ใครมีอะไรเราก็แบ่งปัน เราไม่เคยทิ้งกัน แม้ว่าวันนั้นมันจะยากลำบากสักแค่ไหน เราจะเดินไปมีมึงมีกูไม่ต้องกลัวอะไร คนอื่นจะมองเราเป็นยังไงก็ปล่อยให้เขาคิดไป ไม่ใช่คนเลวอย่าเรียกนักเลงได้ไหม ผมก็มีหัวใจ เห็นผมถือปืนก็อย่าเพิ่งคิดไกล มีเพื่อนเท่านั้นที่เข้าใจ จะหยุดเป็นเพื่อนกันก็ต่อวันที่หมดลมหายใจ โอ้สหายจะจำชื่อนายตลอดไป เพื่อนเอ่ยเพื่อนฉันเพื่อนกันตลอดไป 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 กูไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอเพื่อนแบบมึงนี้ มึงคือเพื่อนดี มึงคือเพื่อนตาย มึงคือเพื่อนชายที่หาไม่ได้อีก นี่แหละพี่น้องกู นี่แหละพี่น้องกู อย่าคิดมายามพวกกูเล่นม้าหมู นี่แหละพี่น้องกู นี่แหละพี่น้องกู ไม่ใช่เพื่อนมึงชูนิ้วกลางหรือ fuck you อยากบอกให้รู้ว่าพวกกูน่ะไม่ยอมใคร มึงใส่มากูก็ใส่
เพื่อนบางคนเปรียบเหมือนของขวัญ เพื่อนบางคนเปรียบเหมือนบทเรียน เพื่อนแท้ให้ดูกันยามลำบาก ดูจะเป็นสัจธรรมของชีวิต ที่ยิ่งโตขึ้น เรายิ่งเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สมัยเด็กๆ การมีเพื่อนสนิทสักคนดูเป็นเรื่องง่ายๆ แค่บ้านอยู่ติดกัน วิ่งเล่นด้วยกันทุกวันก็เรียกว่าเพื่อนซีปึก หรือไปโรงเรียนคนไหนเข้ามาชวนเล่น มาแบ่งขนมให้กิน เราก็เทใจติดหนึบเป็นเพื่อนสนิทกันได้ไม่ยาก แต่พอเวลาผ่านไป วิถีชีวิตกำหนดให้เรามีความซับซ้อนขึ้น ประสบการณ์ชีวิตทำให้มุมมองต่อโลกและคนเปลี่ยนไป ยิ่งอายุมากเท่าไหร่ ความฉลาดในการคบเพื่อนต้องยิ่งเพิ่มขึ้น เพื่อนบางคนเปรียบเหมือนของขวัญอันล้ำค่า เพื่อนบางคนเปรียบเหมือนบทเรียนที่น่าจดจำไปตลอดชีวิต
วันเวลา ผ่านมา เนิ่นนาน เหมือนสายทานไหลไป บ่หวนคืน แต่มีคำหนึ่งที่มั่นคงและยั่งยืน บ่อาจลืมความเป็นเพื่อนดีต่อกัน ยามยังอยู่สุขและทุกข์ช่วยแบ่งปัน มิตรภาพนั้น จงรักษาไว้ หากวันใด ล้มลง เพื่อนจงลุกสู่ใหม่ เราจะก้าวเดินไป พร้อมกัน คำว่าเพื่อนนั้นคือความห่วงใย คำว่าเพื่อนจริงใจเสมอมา คำว่าเพื่อนบ่มีวันห่างลา ชั่วดินฟ้า เพื่อนกันตลอดไป ยามยังอยู่สุขและทุกข์ช่วยแบ่งปัน มิตรภาพนั้น จงรักษาไว้ หากวันใด ล้มลง เพื่อนจงลุกสู่ใหม่ เราจะก้าวเดินไป พร้อมกัน คำว่าเพื่อนนั้นคือความห่วงใย คำว่าเพื่อนจริงใจเสมอมา คำว่าเพื่อนบ่มีวันห่างลา ชั่วดินฟ้า เพื่อนกันตลอดไป ชั่วดินฟ้า เพื่อนกันจนวันตาย